สวัสดีครับ ผม chef จากัวกับรายการ Let's Fusion by Tecnogas รายการอาหารที่จะสอนคุณให้รู้ว่าโลกของอาหารนั้นไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนชนชาติใดก็สามารถผสมผสานกันอย่างลงตัว วันนี้ chef จะเอา เจ้านี่ปลา salmon ที่ถูกปากคนทั่วโลก โคจรมาพบกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มสุดฮิตของคนไทยที่การันตีว่าไม่เป็นสองรองใคร ก่อนที่จะมาทำเรามาดูกันก่อนว่าวัตถุดิบประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้ตัวปลา salmon มาทอดนะครับในการทอดยุคใหม่นะครับเป็นการทอดที่แบบไร้น้ำมันนะครับเราอาจจะใช้ตัวหม้อทอดที่ไร้น้ำมันนะครับ มันจะทำให้เราทำงานสบายมากขึ้นนะครับเราก็จะเอาปลา salmon นะครับลงไป ถัดจากนั้นนะครับเรื่องกลิ่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญของอาหารเพราะว่ามันจะเป็นรูปรสกลิ่นสีนะครับสำหรับกลิ่นที่หอมๆนะครับมาจากสมุนไพรไทยนะครับอย่างเช่นตัวใบมะกรูดนะครับเราใส่ไปเพื่อให้ปลาของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นถัดจากนั้นก็จะมีใบโหระพานะครับที่เราใส่ลงไปเพื่อที่จะอบตัวปลานะครับให้มีกลิ่นของใบโหระพานะครับซึ่งน้ำมันหอมระเหยตรงนี้เวลาเราทานนะครับเราจะมีความรู้สึกสดชื่นมากขึ้นหลังจากนั้นเราก็ใส่ลงไปในหม้อนะครับสังเกตไหมครับว่าทำไมผมใช้ menu ปลา salmon กับสมุนไพรไทยเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพนะครับแล้วยิ่งผมใช้วิธีการทอดแบบไร้น้ำมันแล้วทำให้ menu นี้ของผมสมบูรณ์แบบมากขึ้นเลยทีเดียว ถัดจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อปลาอร่อยเราขาดน้ำจิ้มไม่ได้นะครับน้ำจิ้มวันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับซึ่งเราก็จะทำแบบแจ่วสดๆกันแบบไทยๆครับเราก็จะเอา มะขามเปียกนะครับใส่เข้าไปลงก่อนเลยครับ หลังจากเราใส่มะขามเปียกนะครับเราจะตามไปด้วยน้ำปลาครับ ถัดจากนั้นนะครับความหวานมาจากน้ำตาลมะพร้าวนะครับเราก็จะเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป แล้วเราก็คนทั้งสามอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับถัดจากนั้นนะครับเราจะใส่พริกป่นนะครับพริกป่นถ้าเกิดเราซื้อมาจากตลาดเรามาคั่วก่อนแล้วเอามาป่นนะครับจะทำให้พริกป่นของเราหอมมากขึ้นครับ เราก็คนนะครับให้มันเข้ากันนะครับตอนนี้นะครับเราก็ มาหั่นนะครับสิ่งที่เราต้องการใส่ได้แก่ผักชีต้นหอมและก็หอมแดงนะครับเราก็เริ่มจากหอมแดงก่อนครับ นะครับได้หอมแดงเสร็จนะครับเราก็เอาต้นหอมมาซอยนะครับต้นหอมนะครับควรใช้ส่วนโคนกับส่วนของใบนะครับผสมกันครับ หลังจากใส่ต้นหอมนะครับเราก็จะมีก้านผักชีนะครับผักชีนะครับที่มีใบแล้วก็มีก้านควรเลือกส่วนก้านนะครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปในโบได้เลยครับ ถัดจากนี้นะครับเราก็จะใช้ใบโหระพานะครับซอยไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มีกลิ่นนะครับที่หอมมากขึ้น เราก็จะซอยนะครับสับเล็กๆครับ ตัวนี้นะครับจะทำให้กลิ่นนะครับมีความหอมสดชื่นมากขึ้นนะครับเราก็ใส่ลงไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็ชิมนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง รสชาตินะครับจะต้องมีความเปรี้ยวนะครับตามไปด้วยเค็มแล้วก็รสชาติหวานตอนนี้ความเปรี้ยวนะครับน้อยไปนิดนึงครับความเปรี้ยวที่สำคัญและกลิ่นหอมก็คือเป็นความเปรี้ยวมาจากมะนาวนะครับ เราจะหั่นมะนาวนะครับแล้วใส่ลงไปสุดท้ายครับ รสชาติอร่อยนะครับแต่กลิ่นหนึ่งที่ขาดไปก็คือกลิ่นใบมะกรูดนะครับ น้ำจิ้มแจ่วจะขอบอกนะครับเป็นน้ำจิ้มที่อาหารไทยดังไกลไปทั่วโลกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาใส่ใน ตอนนี้นะครับปลาก็สุกเรียบร้อยนะครับแล้ว กลิ่นหอมนะครับแล้วก็เป็นการทอดที่ไร้น้ำมันสบายใจได้เลยครับ ตอนนี้เรามาจัดจานกันดีกว่าครับ ถัดจากนั้นครับเราก็จะเก็บรายละเอียดที่เป็นสมุนไพรนะครับสมุนไพรตัวนี้นะครับกินได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันหอมระเหยนะครับทำให้รสชาติดีขึ้นครับ จากนั้นเราก็ใส่ น้ำจิ้มแจ่วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเมนูปลา salmon ทอดจิ้มแจ่วของผม chef จากัวนะครับเป็นเมนู fusion ที่อร่อยมากๆเลยนะครับนอกจากวัตถุดิบที่เราจะต้องเลือกพิถีพิถันแล้วนะครับอุปกรณ์ทำครัวก็มีความสำคัญมากขอขอบคุณ tecnogas นะครับที่ทำให้มีความสุขในการทำอาหารมากยิ่งขึ้นสำหรับครั้งหน้าเมนู fusion จะเป็นเมนูประเภทใดอย่าลืมติดตามชมกันนะครับใน Let's Fusion by Tecnogas ครับวันนี้ chef ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ